เป็นคนที่ไม่เคยผอมมาก่อน กลัวตายมากเลย <laughs> นอนอยู่รู้สึกว่าแบบพรุ่งนี้เราจะฟื้นขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ย เรานอนบางทีเราหายใจยากมาก มันน่ากลัวมากค่ะในตอนนั้น วินเขาก็ไม่ค่อยอยากรับโลกมันใจร้ายกับเรามากเลย คนรอบข้างโอกาสต่างๆ มันไม่มีสำหรับเราเลย
Darkwave. Break it down.
สวัสดีค่ะ ชื่อพู่กันนะคะ อายุ 27 ปีค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท e-commerce ค่ะ สัดส่วนตอนนี้นะคะ 36 28 37 ค่ะ ส่วนสูง 166 ค่ะ น้ำหนักปัจจุบันอยู่ที่ 65 ค่ะ จริงๆเป็นคนอ้วนตั้งแต่เด็กแล้ว เราใช้ชีวิตแบบเราไม่ได้คิดว่าจะต้องหุ่นดี หรือว่าจะต้องดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากทานอะไร เราใช้ชีวิตตามใจเราทุกอย่างนะคะ ก็เลยเป็นคนที่ไม่เคยผอมมาก่อนอยู่แล้ว คือเป็นคนที่ชอบทานมาก อยากทานอะไรก็คือทาน อยากกินพิซซ่าก็กินเลยทั้งถาด น้ำอัดลมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือกินเป็นลิตรๆอะค่ะ ต่อวัน ชานมไข่มุกวันละ 2-3 แก้ว ทำอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรทุกวัน ตอนที่น้ำหนัก 105 โลคือใช้ชีวิตลำบากมากค่ะ คือหนึ่งเลยคือปัญหาสุขภาพก่อน เวลาเราเดิน เวลาเราวิ่งนิดนึงคือเหนื่อยมาก เราวิ่งขึ้น BTS นี่คือเราเป็นลมเลยอะค่ะ คือเราเหนื่อยมาก ทั้งที่จริงๆแล้วระยะทางมันไม่ได้ไกลมาก หรือเวลานอนเราหายใจไม่สะดวก หายใจไม่เต็มที่ ใช้ชีวิตลำบาก ประจำเดือนก็ขาดเลยค่ะ คือมันจะมีปัญหาสุขภาพตามมาเรื่อยๆ หรือบางทีก็รู้สึกว่าทำไมวันนี้ปวดขาจังเลย ปวดหลังจังเลย คือปัญหาสุขภาพมันเริ่มตามมาแล้วอะค่ะ มันเลยใช้ชีวิตค่อนข้างลำบาก การนั่งรถสาธารณะก็ลำบากค่ะ คือพี่วินเขาก็ไม่ค่อยอยากรับ เขาก็เกี่ยงๆกัน เพราะว่าบางทีแบบเขาอาจจะกลัวแบบโช้คเขาแตกเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีคือเราน้ำหนักเยอะมาก แล้วของที่เราถือบางทีมันก็หนักมาก เคยแบบขับไปยางแตกกลางทางก็มีค่ะ เราก็อายมาก แต่คือเขาก็ต้องพาเราไปให้ถึงที่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ลำบากมาก คือเวลาเราไปตรวจสุขภาพน้ำตาลในเลือด ไขมันพอกตับ หรือว่าไขมันคอเลสเตอรอลอะไรต่างๆ ทุกอย่างมัน over มันเกินไปหมดเงี้ยค่ะ ตอนนั้นเอาตรงนะแบบกลัวตายมากเลย <laughs> นอนอยู่รู้สึกว่าแบบพรุ่งนี้เราจะฟื้นขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ย เรานอนบางทีเราหายใจยากมาก มันน่ากลัวมากค่ะในตอนนั้น จุดที่ทำให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าเรามองตัวเองในกระจกแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นแบบนี้อีกต่อไปแล้ว เราไม่อยากใช้ชีวิตลำบากแบบนี้อีกแล้ว จะทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันมีผลหมดเลย โลกมันใจร้ายกับเรามากเลย คนรอบข้างโอกาสต่างๆ มันไม่มีสำหรับเราเลย เราเลยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดูแลตัวเองขึ้นมาให้มันแบบดีขึ้น อยากให้น้ำหนักของเรามันอยู่ในเกณฑ์ปกติทั่วไป คือเวลาไปทำงานหรือเวลาไปสมัครงาน คือเขาก็จะดู รูปร่างด้วย ดู personality อะไรต่างๆด้วย มันก็มีส่วนกับที่จะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆ หลายๆโอกาสไป เขาเรียกว่าเราไม่สามารถเป็นหน้าตาของทางบริษัทเขาได้วันที่เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ปกติเราก็จะคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำแต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราทำเลย เราทำตอนนี้เลยพรุ่งนี้มันไม่ทันแล้ว เรามีคำหนึ่งค่ะ เหมือนเราเคยดูรายการพี่วูดดี้ด้วย แล้วก็ดูรายการที่เขาแบบมีคนที่มาลดน้ำหนัก เวลาเราเห็นเขา เขาก็รู้สึกว่าเวลาที่จะทำอะไรสักอย่าง คือให้ทำเลยตอนนี้ตัดสินใจทำเลย เราเริ่มจากการที่เราโละขนมทิ้งทั้งห้อง น้ำอัดลมเราทิ้งหมดเลย เราเริ่มแบบเดินลงไปข้างล่าง ไปห้องออกกำลังกายฟิตเนสของคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปเดินลู่วิ่งดู คือเราเริ่มไปก่อนค่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะทำสำเร็จไหม เพราะว่าเราก็ทำล้มเหลวมาเป็นร้อยๆครั้งเหมือนกัน เราก็รู้สึกว่ามันต้องมีสักครั้งสิที่เราจะทำได้ การที่เราจะเอาน้ำหนักของเราจาก100 กิโลอย่างเงี้ยออกไปอ่ะ ถ้าเราไม่ทำตอนนี้เราก็ไม่รู้จะทำตอนไหน พุงเรามันจะออกไปยังไง ไขมันใหญ่ขนาดนี้จะออกไปยังไง เรามืดไปหมดเลยค่ะ แต่สิ่งที่เราแบบอยู่ในใจเราคือเราต้องทำเท่านั้น คือเราต้องทำให้ได้เท่านั้น เราก็เลยตัดสินใจลดน้ำหนักโดยการออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ อาหารอะไรก็ตามที่เรามองแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เราอ้วนแน่ๆ เราก็จะหลีกเลี่ยงทั้งหมด เปลี่ยนแปลงเรื่องกินก็คือปกติเราจะเป็นคนกินน้ำหวานเยอะมาก กินขนมเยอะมาก กินข้าวก็ไม่เป็นเวลาดึกแค่ไหนเราก็อยากกิน เราเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงง่ายๆก่อน คือเรางดขนมกับลดน้ำหวานก่อนค่ะ เริ่มทานข้าวที่มันคลีนมากขึ้น เริ่มทานอกไก่แบบเราเข้า search อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะโซเชียลเขาก็จะบอกว่าโอเคทานอกไก่ทานไข่ต้มลดน้ำหนัก แรกๆเราคงทำทีเดียว3มื้อไม่ไหวเราก็แบบลองสักมื้อก่อน มื้ออื่นๆก็ใช้ชีวิตปกติทั่วไป ก็ค่อยๆเพิ่มความ advance ขึ้นมาเรื่อยๆ จากการเดินลู่วิ่ง 10 นาที 20 นาที แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เหมือนให้ร่างกายเราค่อยๆปรับตัวค่อยๆชิน แล้วพอเราเห็นน้ำหนักเราลด1โล2โลปุ๊บอะมันเหมือนเป็นกำลังใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราทำต่อไปอ่ะมันจะต้องลงไปได้เรื่อยๆแน่นอน แล้วเราก็ใช้ความอดทนแล้วก็ที่สำคัญเลยคือต้องมีวินัยกับมันมากๆ เราจะเริ่มจากการเดินเร็วก่อนค่ะ เดินเร็วบนลู่วิ่ง เดินให้มันชิน เพราะว่าถ้าเราหักโหมเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะมึนหัวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ไม่เคยเดินลู่วิ่งเลยก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมเดินแล้วมันมึนหัว แต่เราก็เริ่มจากการที่เราเริ่มแบบสัก10นาทีก่อน แล้วก็ 20 นาทีพอไหวแล้วมันค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็นปั่นจักรยาน เปลี่ยนเป็นเล่น electric ผลักไปผลักมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิมในคอนโดง่ายๆเลยค่ะ เดินบนลู่วิ่งมีดัมเบลก็ยก weight อาทิตย์หนึ่งเล่น 5-6 วันค่ะ คือแทบจะไม่มีวันพักเลย ถ้าตอนที่เล่นหนักๆเงี้ยค่ะ ก็คือทุกวันตอนเย็นหลังเลิกงานจะต้องไปอยู่ที่ฟิตเนสค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ถ้าสมมติเราจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนเงี้ยค่ะ วิ่งก่อนให้สักแบบชั่วโมงหนึ่งแล้วเราค่อยออกไปทานข้าวข้างนอกเงี้ย ให้รู้สึกว่าโอเค วันนี้เราออกกำลังกายมาแล้ว คิดไว้ว่าถ้าสมมติว่าตอนนั้นเราไม่เริ่มออกกำลังกาย ปัจจุบันนี้เราอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสดีๆในชีวิต ไม่ว่าจะคนรอบข้าง สังคม ความรักหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเราล้วนได้มาจากโอกาสดีๆของเราทั้งนั้นเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราได้เข้าทำงานที่บริษัทดีๆ เราได้มีตำแหน่งดีๆทำหรือว่าเราได้โอกาสมากมายจากคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การใช้ชีวิตก็มีความสุขมากยิ่งขึ้น ทุกอย่างอะค่ะมันอยู่ที่ใจเราเลย อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มทำมันเมื่อไหร่ เราตัดสินใจแล้วเราก็ทำมันทันทีค่ะ เราทำได้แน่นอน อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้ อย่าคิดว่าเราแบบลดไม่ได้หรอก ตัวใหญ่ขนาดนี้จะลดยังไง ต่อให้ร่างกายเรามันจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด แต่อย่างน้อยที่สุดถ้าเกิดว่าเราได้เริ่มเนี่ย สุขภาพเราจะดีมากยิ่งขึ้น เราจะมีโอกาสที่ดีมากกว่านี้แน่นอน ถ้าคุณเริ่มที่จะทำอะไรสักอย่างให้กับตัวเอง